สวัสดีครับผมตี๋นามสกุลนะครับ อยู่ที่ช่องหนุ่มแหม่มฟอร์ดโปรร้อนแรงนะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวรถตัว xlt นะครับเป็นลูกค้าเก่าที่รับรถไปแล้วนะครับ รับรถใหม่ไป และทีเนี้ย Ranger xlt ตัวที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็ถึงเวลา service นะครับถึงเวลาที่จะต้องเซ็ตช่วงล่างแต่งเพิ่มเติมต่างๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่ารถคันไหนที่ผมรับเข้ามาในวันนี้นะครับ คันนี้นะฮะเป็น New Ranger xlt ตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าออกรถกับผมเองนะครับ ก็จะเป็นโฉมเก่านะครับ แล้วก็ลูกค้าไปแต่งเพิ่มเติมนะครับ ไปเปลี่ยนล้อขอบ ยี่สิบ มานะครับ พร้อมกับยางแก้มเตี้ย แต่เวลาวิ่งนะเนี่ย ช่วงล้อที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่าช่วงล่างมัน มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เพราะว่าอายุรถด้วยนะครับ ผมก็เลยจะไปเซ็ตช่วงล่างใหม่ แล้วก็ จะมีการแต่งภายในเพิ่มเติมครับนี่นะฮะ ภายในตอนนี้ก็มีเบาะเบอะที่ลูกค้าไปหุ้มมา เองนะครับ แล้วใช้งานไปก็เริ่มขาดเริ่มอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะหุ้มใหม่ให้พร้อมมี แบบให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ปูพรมตัว ห้า ดี นี่นะฮะสั่งมาแล้วครับ เป็นพรม ห้า ดี เข้ารูปแบบ วี ไอ พี นะครับนี่นะยังไม่ได้ติดตั้งแล้วก็กันชนหน้าครับมาดูครับ กันชนหน้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่ตัว Wildtrak ปี สองพัน สิบเก้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือลูกค้ารับรถใหม่ไปแล้วกันชนเดิมเราก็จะเอาไปทำสีนะครับ แล้วเดี๋ยวชิ้นเอามาติดตั้งคันนี้ แล้วเดี๋ยวชิ้นส่งโครเมียมผมจะทำสีใหม่หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจาก นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มดำเนินการแต่งและเดี๋ยวขั้นตอนต่างๆที่จะแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูติดตามชมนะครับ แล้วดูตอนจบนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้วันที่สองนะครับสำหรับการนำรถพี่ณรงค์มา service นะครับ วันนี้ผมก็มา มาเซ็ตโช้คอัพใหม่นะครับ อัดน้ำมันใหม่นะฮะที่ร้านโมไอนะครับ ร้านอยู่ที่แถว ทางไปบางคูวัดนะฮะก่อนถึงตลาดอเวกนะครับ ใกล้ สี่สิบเอ็ด แฟคทอรี่นะฮะนี่ เราก็เอาโช้คเดิมอัดน้ำมันใหม่นะครับ เพื่อให้มันตอบโจทย์กับรถที่ลูกค้า ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะฮะหรือจะเปลี่ยนโช้คใหม่ก็มีโช้ค จะโช้คเดิมศูนย์ก็ได้นะ หรือจะเป็นโช้คแต่งก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ดูเบาะภายในที่ทำเมื่อวานนะครับนี่นะฮะแผงข้างนะครับหุ้มหนังใหม่นะครับ เบาะหนังก็มีลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ ผมนี่ มาเอี่ยมเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปทำสีกับกันชนนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวติดตามต่อกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ New Ranger xlt ครับนี่นะฮะ แต่งเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่เป็นของ Wildtrak นะครับพร้อมทำสีเทาดำตัวเดียวกับตัวรถนะฮะ นะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกับรูปเก่า ที่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ นี่นะฮะ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมของ Ranger xlt นะครับ ผมทำสีใหม่เป็นสีกาไฟนะครับ อ่านะฮะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ของศูนย์จะเป็น แอล อี ดี นะครับสีขาวนะฮะ เราก็ติดตั้งมาให้แล้วก็รูเซ็นเซอร์หน้าที่อยู่ในตัว Wildtrak เราโป๊อุดให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนใหม่ให้ลูกค้านะฮะ ชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียม ทำใหม่เป็นสีกาไฟนะครับสีเทาดำนะครับมือจับประตู นะครับ ครับแล้วก็มือจับฝาท้ายนะฮะทำเป็นสีเทาดำเช่นเดียวกันกันชนท้ายใส่ของ Wildtrak ครับ โอเคครับอันนี้เป็นงาน service หลังการขายนะครับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วต้องการ ฝากมา service ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเซ็ตช่วงล่างใหม่ติดต่อได้เลยนะครับโอเค